รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีชาว ClubHealth ทุกท่านค่ะ พบกับ ClubHealth โฉมใหม่ และเราสองคน คู่หู คู่ Health ปุ๊กกี้ค่ะ
และน้องคิมครับ
กับเรื่องราวที่จะช่วยให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดี อย่างเช่นเรื่องนี้ค่ะ
เรื่องเครื่องสำอางเหรอครับพี่ปุ๊กกี้
No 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 ค่ะน้องคิม ไม่ใช่เรื่องเครื่องสำอาง แต่เป็นเรื่องหมอกระเป๋า เคยได้ยินบ้างไหม
หมอกระเป๋า
อืม
หรือที่เรียกว่าความสวยแบบ Delivery เหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่หิ้วกระเป๋าไปให้บริการถึงบ้านนะคะ เรื่องราคาก็ล่อใจมากๆด้วย ไม่ว่าจะฉีดหน้าเรียว ฉีดขาเรียว ฉีดผิวขาว เสริมนั่นนู่นนี่ โอ๊ย ทำได้สารพัด ราคาก็แค่หลักพันเท่านั้นเอง แต่ผลที่ตามมาขอบอก อันตรายสุดๆเลยค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะว่าคนพวกเนี้ยไม่มีความรู้ทางด้านการแพทย์อะไรเลย อาศัยท่าทางมั่นใจทำไปมั่วๆ แต่ไม่ใช่หมอจริงๆ หรือที่เรียกง่ายๆก็คือหมอเถื่อนนั่นเองครับ
และเมื่อเป็นหมอเถื่อน เขาก็เลยต้องอาศัยเรื่องราคามันเป็นเหยื่อล่อ แล้วก็หิ้วกระเป๋าเนี่ยไปให้บริการตามบ้าน โดยที่ไม่ต้องเปิดร้านเพื่อไม่ให้ถูกเจ้าหน้าที่จับได้ แต่คนที่หลงเชื่อไปใช้บริการนี่สิ มีเปอร์เซ็นต์สูงที่ทำให้ตาบอด หน้าเน่า ปากเบี้ยว แต่ว่าถ้าเกิดโชคร้ายสุดๆ ถึงขั้นเสียชีวิตก็มีสูงมากๆเลยนะคะ
โอ้โห แต่จะให้ผู้หญิงหยุดสวยเนี่ยก็คงจะยากนะครับพี่ปุ๊กกี้
อืม
พี่ปุ๊กกี้คงต้องช่วยแนะนำพวกเขาหน่อยแล้วล่ะครับ
อย่างแรกเลยค่ะ ต้องจำให้ขึ้นใจค่ะว่าหมอที่แท้จริงจะไม่มีการหิ้วกระเป๋าเร่ไปทำนอกสถานที่เด็ดขาด เขาจะต้องทำในสถานพยาบาลหรือคลินิกเท่านั้นค่ะ อย่างต่อมาเราจะต้องเลือกคลินิกที่ได้มาตรฐาน และมีใบอนุญาตเปิดคลินิกที่ถูกต้อง ซึ่งเขาจะติดไว้ให้เห็นชัดเจนที่คลินิกค่ะ และที่สำคัญตัวคุณหมอจะต้องจบมาด้านนี้โดยเฉพาะ โดยจะต้องมีติดชื่อ มีรูปถ่าย มีเลขที่ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ติดไว้ให้เห็นในชัดเจนที่คลินิกค่ะ
และถ้าใครเจอหมอกระเป๋าพวกนี้ หรือว่าเจอคลินิกที่โฆษณาอวดอ้างเกินจริง สงสัยว่าจะเป็นคลินิกเถื่อน ก็สามารถโทรแจ้งได้ที่สายด่วนกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ศูนย์สอง หนึ่งเก้าสาม เจ็ดเก้าเก้าเก้า
ท่องไว้เลยนะคะ อยากสวย อย่าเสี่ยง และสำหรับคราวหน้าเราสองคน คู่หู คู่เฮล จะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก ก็ต้องคอยติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย